สวัสดีครับผมออฟกิฟฟารีนะครับก็คือเสียพนันวันต่อวัน วันนี้เราก็มาเจอกันในคลิป อี พี ที่ห้านะครับ ก่อนที่พวกเราจะไปฟังคลิปวันนี้ขอมานำเสนอสินค้าของกิฟฟารีนตัวหนึ่งนะครับ ก็คือผลิตภัณฑ์ยาสีฟันเด็กนะครับ ใครที่กำลังมองหายาสีฟันให้กับลูกหลานของตัวเอง ถ้าเป็นไปได้นะครับให้กิฟฟารีนช่วยตอบโจทย์ ยาสีฟันของเด็กมีหลายตัวมีหลายสีมากนะครับและผมก็รู้มาว่าน่าจะมี new product ก็คือตัวใหม่ด้วยนะครับถ้าใครสนใจก็สามารถไปที่ศูนย์ใกล้บ้าน ไปสอบถามได้นะครับ ว่ามียาสีฟันชนิดนี้ไหม หรือไปบอกว่ายาสีฟันเด็กของกิฟฟารีนนะครับหรือบางคนก็ search ดูใน Google ได้นะครับย้ำนะครับบอกว่ามาจากช่องของพี่ออฟก็คือพี่ออฟกิฟฟารีนเสียพนันวันต่อวันนะครับและวันนี้ผมก็มีเรื่องราวของน้องผู้หญิงคนหนึ่งอยากจะมาเล่าและมาแชร์ให้ทุกคนฟังย้ำนะครับน้องผู้หญิงคนนี้เลิกพนันมาได้จะหนึ่งปีแล้ว แต่ก็อยากฝากเรื่องราวของตัวเองเพื่อเตือนสติใครหลายๆคน ที่ยังเล่นสล็อตสาวถ้ำอยู่ น้องผู้หญิงคนนี้เสียไม่เยอะหรอกแต่เสียวันเดียวนะครับน้องเป็นสายปั่น แล้วก็ชอบตั้งเทอร์โบ การตั้งเทอร์โบมันไวหรือช้า ไวใช่ไหมครับ แล้วเป็นการปั่น bet ละหนึ่งร้อยบาทด้วย เรื่องราวของน้องผู้หญิงคนนี้จะเป็นอย่างไร จะจบอย่างไรคลิป อี พี ที่ห้ามีคำตอบเดี๋ยวเราไปฟังพร้อมๆกันครับผมสวัสดีค่ะพี่ออฟวันนี้หนูขอมาเล่าประสบการณ์เสียพนันของหนูค่ะ เพื่อเตือนสติพี่ๆน้องๆทุกคนค่ะหนูชื่อฟ้าอายุในปัจจุบันก็สามสิบหกปีแล้วค่ะ เมื่อก่อนเลยหนูติดพนันสล็อตค่ะเล่นเกมสาวถ้ำค่ะ โดยช่องทางในการรู้จักพนันของตัวหนูก็มาจากเฟซและตามเพจต่างๆตอนนั้นหนูอายุสามสิบสี่ปีค่ะกำลังอยากรู้อยากลองเลยค่ะและในวันหนึ่งหนูได้เห็นโฆษณาสล็อตก็เกิดความสนใจ อยากลองอยากเล่นเพื่อหากำไรจากมัน พอได้การแล้วหนูก็ได้ทำการสมัคร พอสมัครเสร็จแล้วหนูก็เข้าดูยอดเงินในบัญชีของหนู ซึ่งตอนนั้นก็มีอยู่ประมาณ สองแสน เกือบ สามแสน บาท จากการเก็บหอมรอมริบ ทำงานกว่าจะได้ในแต่ละปี ตอนนั้นมีเศษอยู่ที่ประมาณสองร้อยห้าสิบบาท หนูก็ได้เติมเงินเข้าไปสองร้อยห้าสิบบาทและหนูก็เข้าไปที่หน้าเกมของสาวถ้ำค่ะ แต่มันก็พอจะเดาออกว่าช่องไหนเพิ่มเบสขึ้น ช่องไหนปรับเบสลง เรื่องพวกนี้ มันงงไม่นานหรอกค่ะ อยู่กับมันนานๆ เดี๋ยวก็เป็นหมด และแล้วหนูก็ได้บรรเลง ปั่นเบสละ หนึ่งถึงสอง บาท วายมาดีมาก มันแจกดีมากค่ะ หมุนฟรีก็จะเข้าตลอด แต่ตอนนั้นมันก็ยังไม่เข้าให้ ทำให้หนูตื่นเต้นเฉยๆ ยิ่งปั่น มันก็ยิ่งเพลินดีค่ะ สนุกด้วย จนได้กำไรมา แปดร้อย กว่าบาทค่ะ จากทุนแค่ สองร้อยห้าสิบ บาท มันเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมากค่ะพี่อ๊อฟ นี่ก็คือภาพจำของหนูในการเล่นครั้งแรกที่ได้กำไรค่ะ ส่วนการเล่นได้กำไร หนูจะไม่ขอพูดถึงนะคะ ขอตัดสู่หน้าหนึ่งของเหรียญก็คือความล้มเหลวเลยค่ะ จนเข้าเดือนมีนาคมปี สองห้าหกเจ็ด หนูมีเงินในบัญชีอยู่ สี่แสนกว่า เงินในบัตรเครดิตอีก สองแสนกว่า และเงินสดอีก เจ็ดหมื่น กว่า และกำไรจากการพนันอีกประมาณแสนกว่า รวมๆก็ เจ็ดแสนกว่าบาทค่ะ แล้ววันหนึ่งหนูอยากเล่น ก็ได้เติมเงินเข้าไปเล่น หนึ่งพัน บาท ปั่นเบสละ สองถึงสาม บาท ได้บ้างเสียบ้าง แต่รอบนี้เหมือนมันจะกินค่ะ ผ่านไปไม่นานเงินหนูก็หมด เพราะความมัน รวมถึงมีเงินในบัญชีด้วยค่ะ สงสัยด้วย เติมเข้าไปใหม่อีก สองพัน บาท รอบนี้ปรับเบสขึ้นเลย เป็นเบสละ สิบถึงยี่สิบ บาท และก็ได้เข้าฟรีหนึ่งครั้งนะครับ แต่ปรากฏว่ามันจ่ายแค่พันกว่าบาท เริ่มผิดปกติแล้ว ตอนนั้นหนูก็ยังไม่รู้สึกถึงความผิดปกติอะไร ได้แต่คิดว่า เดี๋ยวมันก็ต้องแจก รอบหน้ามันต้องให้แน่นอน แต่พอเล่นไปสักพัก ก็มีแนวโน้มที่จะโดนมันกินเรื่อยๆค่ะพี่อ๊อฟ ปั่นยังไงก็ไม่เข้า จนหมดไป หนึ่งหมื่น บาท เริ่มรู้สึกตัวขึ้นมาบ้าง แต่ก็ยังไม่ยอมหยุด คิดอยากจะเอาชนะ เติมเงินเข้าไปสู้กับมันเรื่อยๆค่ะพี่อ๊อฟ ดูเหมือนว่าครั้งหลังๆ จะหนักไปที่ หนึ่งหมื่น ถึง สองหมื่น บาท ก็คือโอนเงินเข้าไปนะครับ เมื่อก่อนเบสละ สิบ ถึง ยี่สิบ บาท หลังๆก็เบสละ ห้าสิบ ถึง หนึ่งร้อย บาท เพราะอยากได้ไว แรกๆเลยวายก็มากินต่อเนื่องก็เหมือนจะดี แต่พอหลังจากปรับเทอร์โบนะครับให้มันหมุนไวๆมันก็กินไวมากค่ะพี่อ๊อฟแทบตั้งตัวไม่ทันเลยยิ่งปั่นก็ยิ่งเสีย หัวใจหนูเริ่มเต้นเร็วก็คือตามเกมนะครับใจร้อนเพราะอยากได้คืน สุดท้ายเงินในยูทก็หมดหมดแล้วก็ไม่ยอมอยากเอาชนะบรรเลงเติมเล่นครั้งละ สองหมื่น ถึง สี่หมื่น บาท ยิ่งแต่หนักไปเรื่อยๆปั่นเบสละหนึ่งร้อยบาทเลย และที่สำคัญ ตั้งเทอร์โบอีกด้วย ที่หนูตั้งไว้เพื่อต้องการเข้าฟรีค่ะพี่อ๊อฟ คิดว่ามันเป็นสูตรที่หนูเคยได้แต่แล้วมันก็เริ่มเจ๊ง ขาดทุนทุกรอบ พอเงินใกล้หมดก็เติมเข้าไปใหม่กลัวขาดตอนค่ะใจมันร้อนมากค่ะตอนนั้นพี่อ๊อฟโอ้โหสุดยอดมากเลยนะครับยอมรับว่าขาดสติมากค่ะ เงินหมดเติม เงินหมดเติม และหนักสุดเลยคือเติมเข้าไปครั้งละ ห้าหมื่น บาท ไม่เสียดายเงินเลยค่ะ เล่นไปเล่นมาสุดท้ายเงินในบัญชีที่เคยมีอยู่ สี่แสนกว่าบาทก็หมดค่ะ ใจร้อนไม่ยอมแพ้และก็ได้ดึงเงินจากบัตรเครดิต ที่มีอยู่ สองแสนกว่าบาทมาเล่นค่ะ เติมเข้าไป สองหมื่น เล่นครึ่งชั่วโมงหมด ไม่พอเติมเข้าไปใหม่อีกทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนสุดท้ายเงิน สองแสนกว่าก็หมดค่ะ ไอตอนที่หมดใหม่ๆโมโหตัวเองมากเลย อาบน้ำแล้วว่าจะนอนเพราะเสียเยอะมากแต่มันก็นอนไม่หลับ เครียดหงุดหงิดอยากตามทุนคืนเพราะยังมีเงินสดอยู่อีก เจ็ดหมื่น กว่าบาทค่ะ ดูแล้วนอนไม่หลับแน่นอน ต้องได้ไปเติมและแล้วก็หอบเอาเงินสด เจ็ดหมื่น กว่าบาท ไปเติมตู้ธนาคารไทยพาณิชย์ฟังดีๆนะครับเติมรอบแรก สองหมื่น นั่งปั่นตรงนั้นเลยค่ะปั่นไม่นานเงินก็หมด และก็ได้เติมเข้าไปในครั้งที่สองนะครับอีก สองหมื่น บาท เล่นไปเล่นมาสุดท้ายเงินก็หมดและในครั้งที่สาม หนูก็เติมเข้าไปอีก สองหมื่น บาท ปั่นเทอร์โบเร็วมาก ผีพนันเข้าสิงได้บ้างเสียบ้าง และแล้วเงิน หกหมื่น บาทก็หมดค่ะ เหลืออยู่หมื่นกว่าไม่ยอมค่ะเติมเข้าไปใหม่หมดเลยค่ะไม่ต้องเหลือไว้เลยเล่นให้หมดเอาให้หมดโมโหตัวเองแล้ว ผ่านไปไม่นานหนูก็หมดตัวค่ะก็คืออีกหมื่นกว่าบาทนะครับในครั้งที่สี่ ทำใจไม่ได้เลยค่ะพี่ออฟหมดเจ็ดแสนกว่าบาทภายในวันเดียวนะครับ ขี่รถกลับห้องนึกว่าวิญญาณไม่รู้สึกว่าตัวเองมีตัวตนอยู่เลยค่ะพี่อ๊อฟ เมอลอยคืนนั้นนอนร้องไห้ทั้งคืน จนตาบวมเช้ามาก็ไปทำงานไม่ได้ แย่มากค่ะในช่วงนั้น และก็ได้ทรมานกินไม่ได้นอนไม่หลับอยู่แบบนี้มาหลายเดือนมากค่ะจนทุกวันนี้หนูก็ดีขึ้นมากแล้วค่ะเลิกได้จะหนึ่งปีแล้วค่ะทำใจค่ะยอมรับความจริงสู้มันไม่ได้หรอกค่ะมีเท่าไหร่ก็หมดเท่านั้นเพราะฉะนั้นเลิกดีกว่าค่ะทำงานดีกว่าได้แน่ๆเอาเงินไปซื้อความสุขอย่างอื่นดีกว่า ดีกว่าเอาไปเล่นพนัน ให้กำลังใจทุกคนค่ะ ขอบคุณค่ะ จบลงแล้วครับเรื่องราวของน้องผู้หญิงคนหนึ่ง เล่นพนันวันเดียวเลยนะครับเกมสาวถ้ำหมดเจ็ดแสนกว่าบาท เห็นไหมครับทุกคนอันนี้คืออดีตนะครับผมย้อนมาทำคลิปให้ทุกคนฟัง จริงๆอ่ะผมว่าจะปล่อยผ่านแล้วแต่ว่าคลิปของน้องอาจจะเตือนสติใครหลายๆคนได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ ให้กำลังใจกันไปนะครับแล้วผมก็ให้กำลังใจทุกคนด้วยพยายามเลิกพนันวันต่อวันให้ได้นะครับภายในสิบหกชั่วโมงเราต้องทำให้ได้ ทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับตัวของเรานะครับ ตัวผมเองก็ไม่สามารถจับมือพวกเราเลิกพนันได้ เงินก็เป็นเงินของพวกเรา พวกเราก็จะต้องรู้แล้ว ว่าจะทำอย่างไรไม่ให้เงินมันโอนออก ชะลอเงินของตัวเองออกให้ช้าที่สุดยิ่งถ้าใครหาคนมาจัดการเรื่องเงินได้ ผมก็จะยกนิ้วให้นะครับเพราะว่าเราทำตาม เราไม่ไว้ใจตัวเอง ให้คนอื่นดูแลไปก่อน แล้วก็มีเงินไปใช้หนี้เขาและที่สำคัญที่สุดก็คือมีเงินเอาไว้ซื้อกิน อยากได้อะไรก็ได้นะครับจากเมื่อก่อนเนี่ยเราอดอดอยากอยาก อยากซื้ออะไรก็ไม่ได้ซื้อ หมดไปกับพนันออนไลน์ทุกๆเดือนแต่วันนี้เราสามารถจัดการความประพฤติของเราได้ แล้วสามารถเลิกพนันวันต่อวันได้ ผมเคยพูดย้ำเตือนทุกคนเสมอว่าการที่เราลงมือทำอะไรสักอย่าง เป็นไปไม่ได้ที่เราจะพบกับความล้มเหลวในทุกครั้ง มันจะต้องมีแสงสว่างนิดๆที่ทำให้เรามองเห็นหลังจากที่เรามืดอยู่นาน วันนี้คลิปมีคำตอบ มันคือแสงสว่างให้กับเราทุกคน เพราะฉะนั้นแล้วพวกเราทุกคนจงรับเอานะครับโอเคนะครับหวังว่าทุกคนคงได้อะไรจากคลิปก่อนที่จะจบคลิปถ้าใครมีกำลังก็ช่วยอุดหนุนสินค้าของกิฟฟารีนด้วยนะครับถือว่าช่วยสนับสนุนคลิปของผมแล้วก็ให้กำลังใจผมไปในตัว ด้วยนะครับ ย้ำนะครับ ถ้าไปที่ศูนย์บอกว่ามาจากช่องของพี่ออฟก็คือพี่ออฟกิฟฟารีนเสียพนันวันต่อวันนะครับ โอเค ผมต้องขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วนะครับ ผมสวัสดีครับ